นี่เล่นไม่เป็น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้หนุ่มยโสได้เดินทางกระทันหันขึ้นมากรุงเทพนะครับ วันนี้หนุ่มยโสจะพาไปซ้อมนะครับ ที่เคหะร่มเกล้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นน้องชายของเรานะครับมารับครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามเคหะร่มเกล้าแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสนามนะครับ ไปทุกคนเราไปรับชมคลิปเต็มกันเลยครับ
โอ้เห็นมาเห็นไปไง
ครับ ว้าว เอ๊ะ
โอ้แบ่งลอยออก
เบิร์ดลงเลยสี่สาม
เราก็ได้รอบพวกมือเตะหมดจังวะ
มาเรียกเรียกเรียกรอบ
ตัดปากกัน
กกหูอ่ะ เร็ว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  เร็วเร็วเออ เออ
นี่ก็เล่นต่อสามไหมเล่น หงายหมด
หายเลยครับ ทำงานผมอยู่นอกนะ เออใครคุณจะนอกกันนะไม่ได้ เอาเลยสองเดียวสามเดียว จับได้จับไปจังไหน
มึนกกลิ้นเลยพี่เสชิ้นเดียว
อย่างนี้ถ้าเกิดเกิดได้เสียปะ ไม่เสีย
บอกว่าเบิ่งกันมันหงายบอลเจ้าไปสับ เอา มึงก็เจ้าไปแต่ที่เนี่ย
ไม่กับใคร
กับเพื่อนมาเนี่ย
อีกคนชื่ออะไรนะ ที่ ปกติมันเห็นคู่กับกันสองคน
จะมีจ่าตั้มมาจ่าตั้ม
เออใช่ ใครเสิร์ฟมา
อย่าเร็ว โอ้ เดี๋ยว
ยังดำอยู่
เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอพี่พี่ชายได้จริงนะพี่ชายนะเร็วไหนล่ะลงท้ายมันดิเร็ว
โอ้ยมันกระยกตั้งแต่สามเมตร
บ่อยเกินเกินจนเนาะ
เร็ว ไหนจ้าโอ้ใช่ไหมจ้าแต่แต่
ทำไมมันจะไม่ได้ปะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ปัดปัง
อะไรที่ไปร้านค้าบอกเลยเด้อครับ
สวย สายยางว่ะ สวย อยู่ จึ๊ก
วันนี้ไปร้านค้าเอเรียไปร้านค้า
ครับ
นี่โดนใส่ โดนใส่ โดนใส่วะ
ไปแล้วจะเอาไว้ทำไม
เกียร์เดี๋ยวมันจะเอาอยู่มาเอาไปเอาไป เออ
อย่าเร็ว
ไม่ได้ไหนมันจะเอา ไป
ไม่ได้นะตัวเขาใกล้เข้า
เอาแล้วผม
ได้นะ
วัด
มาละให้ให้ เรากินนั่นน่ะ
ยกเลยยกเลย
เขาทำซีเป๊ปซี่ก็ได้ครับ
บ่มีน้ำแข็งคือเก่า เป๊ปซี่มันเย็นนี่ บอกผมว่าไอ้โซดามันเย็นเด้